สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแกะตัวอย่างที่ผมได้โพสต์ลงไปใน Facebook นะครับตัวที่เป็นหน้า login ที่เป็น UI Animation นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการสร้างมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามา preview ก่อนดีกว่านะครับเวลา preview นะเราคลิกที่เฟรมที่เราต้องการจะเล่นนะครับจากนั้นกดที่ในส่วนของตัว property ทางด้านขวามือนะครับผมด้านบนนะครับมันจะมี present กับ preview นะครับ preview ก็จะแสดงผลอยู่ในหน้าของตัว UI ของเราเลยนะครับผมอยู่ใน Canvas ตัวนี้เลยนะอ่ะแล้วก็ preview นะครับผมจะสังเกตว่านะครับตอนที่ผม preview นะครับตอนที่ผม preview นะมันก็จะมาจากหน้าที่เป็นตัวสีดำก่อนแล้วก็จะ fade ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนของตัวข้อความก็จะวิ่งมาทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับเห็นไหมส่วนของตัวที่เป็นปุ่มที่ให้เรา login หรือ enter เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นตัว animation นะครับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกขึ้นมานะครับให้เรารู้โอเคให้กดตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับเรากด refresh ข้างบนทีนึงครับหรือ restart นะปุ๊บโอเคนะครับจากนั้นผมกดในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มด้านล่างปึ้งนะครับมันก็จะเกิดตัว animation นะครับจากตัวด้านล่างวิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ text ก็วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ส่วน background ที่เป็นรูปพิซซ่าก็ทำการขยายขึ้นไปนะครับดูอีกทีนึงนะกด reset ก่อนนะครับผม restart กดปุ๊บโอเคนะครับเวลาที่มันขึ้นมานะครับในส่วนของ animation นะครับก็จะเป็นแบบ gentle คือขึ้นไปปุ๊บแล้วก็จะมีลงมานิดนึงนะครับก็ผมชอบตัว curve หรือว่า easing ตัวนี้นะครับผมใช้บ่อยๆนะครับแล้วผมก็ทำการให้มันมีตัว interact drag ด้านล่างตัวนี้นะครับเพื่อที่ drag แล้วจะกลับไปที่เดิมแบบนี้เห็นไหมเวลาที่เรา drag เห็นไหมครับในส่วนของตัว animation ที่เกิดขึ้นนะครับดูนะผมว่าปัดลงไปปุ๊บมันก็จะมีกันปุ๊บปุ๊บขึ้นมานิดหนึ่งลงแล้วขึ้นนิดหนึ่งอันนี้ก็คือ gentle gentle ทั้งส่วนของขามา และก็ขากลับแบบนี้เห็นไหมฮะในส่วนของ drag นะครับเราสามารถที่จะทำการใส่ตัว curve เข้าไปให้มันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของวิธีการทำกันดีกว่านะครับผมเริ่มต้นที่ตัวที่1นะครับผมคลิกที่เฟรมที่1ของเรานะครับผมแล้วก็กดที่ในส่วนของตัว prototype นะครับเฟรมที่1นะครับเป็นเฟรมสีดำๆแบบนี้เห็นไหมจากนั้นนะครับเวลาที่มันเข้ามานะครับเวลาที่มันเข้ามาที่ในส่วนของเฟรมที่2นะครับผมตั้งชื่อก่อนแล้วกันครับเป็น F1 F1 คือเฟรม1นะครับทุกครั้งอย่าลืมนะตั้งชื่อนะครับผม F2 และ F3 เฟรม1 2 3นะครับเฟรมที่1นะครับผมเรามาดูส่วนประกอบของมันนะครับผมคลิกที่ดีไซน์นะครับผมจากนั้นนะครับเราคลิกที่ ตัว layer ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ในส่วนของ ตัวที่เป็น rectangle 1นะครับ หรือเป็นรูปภาพของเรานะครับ ผมตัวนี้ นะครับ ผมได้ใส่ตัว layer นะครับ เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ fill นะ เพิ่มตัว fill เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ เพื่อเป็นสีดำ สีดำ opacity 100 เลย เพื่อที่ว่าเวลาที่มันวิ่งไปที่เฟรมที่ 2 เนี่ย มันจะทำการ opacity ลงมา พอ opacity ลงมาปุ๊บนะครับ ในส่วนของภาพนะครับ มันก็จะทำไมครับ มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ อ่ะ แบบนี้นะ เห็นไหม นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราคลิกที่ prototype ทีหนึ่ง นะครับ อ่ะ คลิกที่เฟรมนะครับ prototype ครับ คลิกที่ prototype นะครับ คลิกที่เฟรม ที่ 1 เห็นไหม ส่วนของตัวที่เป็น เส้น interact ของเรานะครับ ผมบอกว่า trigger ของมันคือ after delay after delay หมายความว่า รอนะครับ รอ 0.2 วินาทีนะครับ หรือ 200 millisec นะครับ ไม่ถึง 1 วินะ พอรอเสร็จปุ๊บให้มัน navigate to action มันคือคุณจะ navigate to ไปที่เฟรม F2 เห็นไหมฮะ ตัว animation ผมบอกมันให้เป็น smart animate smart animate เราเลือกตัว curve นะครับ curve หรือ effect เนี่ยนะครับ เป็นแบบ gentle นะครับผม โดยมี duration time หน่วงเอาไว้ 800 millisec เป็นค่า default ของมัน อันนี้คือตัวที่ 1 นะครับ จากนั้นนะครับ ผมคลิกที่เฟรมที่ 1 นะครับผม เรามาที่ design นะครับ เรากดตัว keep content ออก เห็นอะไรไหมฮะ จังหวะที่นะครับ จังหวะที่ในส่วนของ ตัวที่เป็นตัวอักษรวิ่งนะครับผม มันวิ่งมาทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ตัวที่เป็น enter วิ่งจากล่างขึ้นมาข้างบน ไอ้ส่วนตัวที่มันเป็นเฟรมนี้เราลบทิ้งนะ เราไม่ได้ใช้ นะครับ มันติดมาจากตอนแรกที่ผมจะสร้างนะครับ โอเค มันก็จะมีทั้งหมด 4 object เห็นไหมมีพิซซ่ามาจากด้านซ้าย always นะครับ แล้วก็ answer วิ่ง มันก็จะวิ่งเข้ามาอย่างนี้ แล้วตัวenter ก็จะวิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ แบบนี้นะ พอวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ที่เฟรมที่2นะครับ มันก็จะ fade ในส่วนของนะครับ ผมคลิกที่เฟรมที่2นะครับผม จากนั้นที่ image เห็นไหม มันจะ opacity จาก100เหลือ 30% นะครับ ทีนี้ผมกลับมาที่เฟรมที่1นะครับ เฟรมที่ 1 เรามาที่รูปภาพ นะครับผมปิด ตาในส่วนของตัวที่เป็น layer ที่เราเพิ่มขึ้นมาของ fill นะครับ ที่ในส่วนของรูปภาพตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนในส่วนของ ตัว property ของมันนะครับ ให้เป็น crop นะครับ หมายความว่า เราจะทำการขยายรูปภาพนิดหนึ่ง แบบนี้นะ ขยายขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เป็นเอฟเฟกต์พอมันขยายปุ๊บ เวลาที่มัน fade ไปปุ๊บมันจะย่อลงมานิดนึง จะได้มีลูกเล่นเพิ่มอีกนิดนึง จากที่มันจะแบบว่าแห้งๆใช่ไหม เดี๋ยวเราดูนะครับ ผม เมื่อแก้เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับทำการเปิดตาในส่วนของตัวที่เป็น fill ด้วยอ่ะ ทุกครั้งนะครับ ให้เราเอา clip content ออกไปด้วยนะ ที่ตัวเฟรมนะครับ เอา clip content ด้วยปุ๊บอ่ะโอเค จากนั้น preview อีกรอบหนึ่งนะครับ กด preview ปุ๊บ เห็นไหม สิ่งที่ได้คืออะไรครับ ภาพมันก็จะมีแบบย่อลงมา เห็นไหมมันดูมี action นิดนึง นะครับ เห็นปะ นะครับ ทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น นะครับ การทำแอนิเมชันนะครับ อย่าลืมครับมีต้นทางปลายทาง มันคือการเปลี่ยนแปลงระหว่างต้นทางแล้วก็ปลายทาง นะครับ ดังนั้นเราอยากจะใส่ลูกเล่นเราก็ใส่ได้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวที่เป็น ตัว Object ที่เป็น Enter ที่มันดุบดับดุบดับดุบดับตัวนี้นะครับผม มันเป็นในส่วนของ Interactive Component เห็นไหม ผมคลิกที่ prototype นะครับ มันก็ใช้หลักการเดิมครับผม คืออะไรครับ after delay จากตัวที่ 1 ตัวที่ 1 นะครับ after delay รอก่อนนะครับ รอ 1 นะครับ รอ 1 millisec คือมันไม่มีศูนย์ไง อย่างนั้นมันคือ 1 นะครับ เหมือนกับจะไม่ได้รอนิดนึงนั่นแหละ นะครับ duration time คือ 300 millisec นะครับผม ให้มันแสดงเอฟเฟกต์300 millisec ระหว่างมาที่ตัวด้านล่าง ตัวด้านล่างวิ่งขึ้นไปบน 300 millisec เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องมีการหน่วง นะครับ after delay ไม่ต้องหน่วง ถ้ามันใส่ศูนย์ได้ก็ศูนย์แต่นี้มันใส่ศูนย์ไม่ได้ก็เป็นหนึ่ง มันก็จึงทำวน loop สลับกันแบบนี้ infinity นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็เอา asset เนี่ยนะครับ asset เนี่ยนะครับมาวาง นะครับเราก็เอา asset เนี่ยครับมาวาง แค่นี้เอง นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ ผมลองสร้างเฟรมขึ้นมา เล่นๆตัวหนึ่งครับ เอา object เข้ามาตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราจะทำในส่วนของ ตัว แอนิเมชันอะไรก็ตามต้องทำในเฟรมนะครับผม ผมคลิกที่ตัวนี้นะครับ ผมมาที่ layer กัน อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้โทษทีครับ ต้องสร้างเป็นเฟรมนะ กด F นะครับ สร้างเฟรมเข้ามาเมื่อกี้ผมไปใช้ตัว rectangle นะครับ preview ทีหนึ่งเห็นไหมฮะ มันก็จะกระดึบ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 อยู่อย่างนี้ แต่สังเกตกระดึบเนี่ยมันกระดึบจากซ้ายมาซ้ายมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นนะครับ เรามาที่ในส่วนของ Object ที่เป็น ตัวปุ่มของเรานะครับ ผม move มาที่ center นะแบบนี้นะ ที่ property ขวามือนะครับ เราจัดการตัว constraint นะครับ เป็น center center แบบนี้ เห็นไหมพอ center center ปุ๊บ มันก็จะกระดึบกระดึบจาก center ขึ้นมาอย่างนี้ โอเคไหมนะครับ ถ้าของเดิมคือ left top ใช่ไหม left top มันก็จะแบบ ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราใช้คุณสมบัติ constraint center center นะครับ ทั้งตัว horizontal แล้วก็ vertical นั่นเองนะครับผม เรียบร้อยแค่นี้เอง นะครับ เราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาตัว object ตัวนี้เนี่ยนะครับ ไปวางที่ ในส่วนของตัวที่เป็น เฟรมของเรานะครับ ตั้งแต่เฟรมที่ 1 วิ่งขึ้นมานะครับ เฟรมที่ 1 วิ่งขึ้นมาเลยผมเปิดคลิปนี้หนึ่ง นะครับ วิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ต่อมาเฟรมที่ 2 ไปเฟรมที่ 3 มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ ผม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมมาทางนี้ นะครับสิ่งเกิดขึ้นคือเหมือนเดิมครับ เราทำการเปิด clip content ก่อนปั๊บ เห็นไหมมีอะไรครับ มีในส่วนของตัว login ด้านล่าง นะครับ login ด้านล่างอย่าลืมนะเวลาที่เราดีไซน์อย่าลืมนะครับ หลักการ4 point grid ผมเปิด demo ให้ดู นะครับ demo ให้ดูเพื่อที่เราจะวัดระยะเห็นไหม ทุก object ของเรานะครับ เราต้องอย่าลืมนะ หลักการ alignment ต้องสำคัญนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเราทำการฝึก ทำ animate แล้วไม่ต้องไปสนใจมันไม่ได้ นะครับ อย่าลืมนะ ทุกอย่างต้องทำเป็น auto layout ทำดูเรื่องของ ตัว space ดู alignment ด้วยนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับผม โอเค เรามีการซ่อนไอ้ตัวนี้ไว้ด้านล่างนะครับ ผมคลิกที่ตัว object F2 กด prototype ดูนะครับ prototype ตัวนี้ดูนะครับผม อ่ะ อันนี้ ดูเส้นโยงตัวที่หนึ่งก่อน enter ตัวนี้ นะครับ enter ตัวนี้นะครับ มันทำไมครับ มันวิ่งนะครับ เรากดก็คือtrigger คือ tap tap คือคลิกนั่นแหละนะครับ กดปุ๊บวิ่งมา F3 F3 ใส่ทำ animate เป็น gentle นะครับ เวลากดปุ๊บมันขึ้นมาดิ้งเด้งนิดหนึ่งดู gentle animate มันเป็นแบบนี้เห็นไหม มันมาปุ๊บ แล้วมันก็อย่างนี้ อันนี้คือ gentle นะครับ คลิกปุ๊บเราก็มาทางนี้ ทีนี้ไอตัวของ object ตัวนี้นะครับ ผมไปทำการ copy จาก ตัวปลายทางมา เวลาที่เราทำ animate นะครับ เราทำปลายทางก่อน แล้วก็ move มาอยู่ที่ต้นทาง นะครับ มันติดเอฟเฟกผมเอาออก move ออกไปแบบนี้เลยนะ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ไม่ต้องมีเอฟเฟกอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่รอ จากนั้นที่ F3 นะครับผม F3 ผมทำอะไร นะครับ ผมทำอะไรนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณทำการ drag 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 คือ drag ลงมาถูกไหมเพราะมันมาจากอย่างนี้ไหมแล้วก็ drag มันลงมาพอ drag ลงมาปุ๊บเป็นไงครับ กลับมาที่ F2 ใส่ตัว curve หรือว่าตัว animate ตัว curve นะครับ เป็น gentle เหมือนเดิม แค่นี้เอง นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของวิธีเรา ใช้ในการทำตัว Animate นะครับผม อ่ะ preview ครั้งหนึ่งลองดูก่อนไปนะครับผม โอเค คลิกปุ๊บวิ่งขึ้นมา drag ลงไปวิ่งขึ้นมาปุ๊บ drag ลงไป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 แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือหลักการที่ใช้ในการทำ UI Animation นะครับผม ซึ่ง UI Animation นะครับ ผมว่าถ้าเราเป็น skill พวกนี้ติดตัวมันก็ดีนะเผื่อว่าเวลาเรานำเสนอ อะไรให้กับตัวทีมงานกับลูกค้านะครับเขาจะได้เห็นภาพมากขึ้นกว่าที่ เราจะเสนออะไรที่มันแห้งๆนะครับผม ผมก็จะมีtrain นะครับผมมีการสอนในส่วนของเวิร์กช็อปพวกการทำ UI Animation การออกแบบตัว Mobile Application นะครับผมก็สามารถจะทักเข้ามานะครับ เรียนทั้งแบบกลุ่มนะครับ แบบสอนเดี่ยว หรือไปสอนที่บริษัทก็ได้นะครับ ผมจะเตรียมเนื้อหาไว้ให้ นะครับผมก่อนไปนะครับผมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Uncle Ake ด้วยนะครับ ผมมีในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ 3 คอร์สนะครับผมเก่งครบสูตร Figma นะครับ ออกแบบเว็บไซต์ Mobile App Auto Layout แล้วก็ตัวAdvanced เดี๋ยว Advanced เนี่ยผมจะเพิ่มในส่วนของตัวที่เป็นการทำ prototype แล้วก็ UI Animation เข้าไปให้บน UI 3 นะครับผมที่เป็นตัว interface ใหม่ โอเค พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีมากครับผม